Hello everyone. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 แล้วก็ 4 นะคะ grade 3 แล้วก็ grade 4 students นะคะอ่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพามาดูนะคะตัวนี้เป็น session ที่ 5 แล้วนะคะเป็น session ที่ 5 แล้ว เป็นเรื่องของ animals นะคะ animals ก็คืออะไรคะ สัตว์นั่นเองนะคะเก่งมากเนาะ animals ก็คือสัตว์นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นะคะครูเชื่อว่านักเรียนหลาย ๆ คนนะคะ น่าจะรู้เรื่องสัตว์ดีนะคะ ทีนี้ครูจะพาพวกเราไปดูเนาะมาดูตัวอย่างค่ะ ใบงานตัวนี้หน้าแรกนะคะ มันบอกว่าอะไรคะ มันบอกว่า Where are the children? Where are the children? นะคะก็คืออะไรคะ Where are the children? เด็กๆ เด็กๆเหล่านั้นอยู่ที่ไหนนะคะchildren แปลว่าเด็กๆนะคะ เด็กๆเหล่านั้นอยู่ที่ไหนเนาะทีนี้เขาก็เลยบอกว่าดูจากรูปแล้วนะคะดูจากรูปแล้วนี่นะคะมีเด็กหลายคนเลยนะคะเขากำลังอยู่ที่ the zoo นักเรียนเห็นไหม zoo Z O O นะคะหรือว่า Z double O ก็คือ zoo นั่นเองนะคะก็คือสวนสัตว์ at the zoo เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ zoo นะคะต่อไปค่ะ เขาก็เลยโจทย์ถัดไปนะคะ เขาถามว่า What color is the elephant? What color is the elephant? เดี๋ยวครูขออนุญาตตัวเล็กลงนิดนึง โอเค อ่ะนะคะ What color? Color คืออะไรนักเรียน Color ก็คือสีนั่นเองใช่ไหมคะสี What color is the elephant? ช้างตัวนี้มันสีอะไรนะคะ นักเรียนดูช้างสีมันสีอะไรคะ สีเทาใช่ไหมคะสีเทาภาษาอังกฤษก็คือ gray นะคะ gray นะคะนี่ G R E Y นะgray เขียนได้สองแบบนะคะ G R E Y หรือว่า G R A Y นะคะโอเคนะ ทีนี้นะคะก็คือให้ตอบคำถามนะคะคุณครูจะพานักเรียนดูเลยนะคะเรามาดูช่วยกันแล้วก็ตอบไปพร้อมๆกันนะคะมาดูค่ะ questions นะคะ questions ตรงนี้นะquestions ตรงนี้ ข้อที่1นะคะ มันถามว่า What is the elephant looking at? The elephant ช้างอะค่ะ ไหนภาพไหนมีช้าง อ๋อ ภาพนี้นะคะ ภาพนี้มีช้าง What is the elephant looking at? ช้างมันกำลังมองอะไรอยู่ Looking แปลว่ามองนะคะ looking แปลว่ามอง ช้างมันกำลังมองอะไรอยู่คะนักเรียน นักเรียนดูซิ ช้างเขากำลังมองดูอะไรนะ นะคะ แต่หันมาทางนี้ two อะไร มี two อะไร two อะไร มันบอกว่า two นะคะ อะไรเอ่ย มี 2 อัน นี่ คำนี้แปลว่า two T W O two แปลว่า 2 อะไรล่ะ 2 อัน เด็ก 2 คนไหม ในภาพมีเด็กกี่คน 1 2 3 นะคะ มีเด็ก 3 คน แสดงว่าไม่ใช่เด็ก 2 คนแล้วนะคะ แสดงว่าเขากำลังมองดูอะไรคะ มีตัวอะไรคะนี่ สองตัวอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็น mice นะคะ mouse แปลว่าหนูนะคะ เขากำลังมองดูหนูอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ได้มองดูครูนะ มองดูหนูไม่ได้มองดูครูนะ <laughs> มองดูหนูสองตัวอยู่นะคะ หนูภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า mouse นะคะ M O U S E mouse แปลว่าหนูหนึ่งตัว แต่ถ้าหนูหลายตัวนะคะ หนูสองตัวขึ้นไป เราจะเรียกว่า mice นะคะ มันจะเปลี่ยนรูปทันทีเป็นรูปของพหูพจน์นะคะ มันจะไม่บอกว่า mouse เติม s นะ ตัวนี้นะคะ หลักการเติม s ก็คือมันเปลี่ยนรูปนะคะ คุณครูได้เคยสอนไปบ้างแล้วนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .4 แล้วนักเรียนชั้นป .3 ก็ยังไม่ได้ลงเยอะนะคะ อันนี้ก็คือต้องจำเอาไปก่อนเนาะ mouse คือ mouse หนึ่งตัวก็คือหนูหนึ่งตัว ถ้าหนูหลายตัว 2 ตัวขึ้นไป เราเรียกว่า mice นะคะ mice ตัวนี้ค่ะ โอเคเนาะ มีหนูตั้ง 2 ตัวค่ะนักเรียนค่ะ เราจะต้องใช้ข้อนี้ก็เลยตอบ mice นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือข้อที่ 1 นะคะ That's number one ต่อไป number two นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนดูภาพใน worksheet ของนักเรียนนะคะ นี่รูปภาพเป็นแบบนี้นะคะ เขาถามว่า What can the girl see? What can the girl see? Girl ก็คือเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ Girl คือเด็กผู้หญิง เขา see อะไร เขา see แปลว่าเขาเห็นอะไรนะคะ เด็กผู้หญิงกำลังเห็นอะไรนะคะ ในรูปภาพ นักเรียนดูสิ เด็กผู้หญิงเขากำลังเห็นอะไรคะ นี่มีเด็กผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ เขากำลังมองเห็นอะไรคะเขาชี้มาที่นี่นะคะ น่าจะเป็น alligator หรือเปล่านะคะ an alligator or a crocodile นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น alligator นะคะ เขาน่าจะใส่ an เพราะว่า alligator มันออกเสียงเป็น a l เพราะฉะนั้นถ้ามีหนึ่งตัวมันต้องเป็น an ข้างหน้านะคะ แต่ตัวนี้เขาใส่ a มานะคะ แสดงว่าเขาตั้งใจให้เราเขียนคำว่า crocodile นะคะ crocodile เพราะฉะนั้นเขากำลังมองดู crocodile อยู่นะคะ ก็เลยตอบ crocodile นะคะC R O D I L E นะคะ มองเห็นไหมคะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะคะ นี่นะคะ crocodile นะคะ crocodile ก็คือจระเข้นั่นเองนะคะต่อไปค่ะ How many goats can you see? Goats ก็คือแพะนะคะนักเรียนเห็นแพะกี่ตัว ในภาพนี้นักเรียนเห็นแพะกี่ตัวคะฮะอ่ะ one two แล้วก็ three ใช่ไหมคะ มี three นะคะ มี three goats นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบเลยค่ะ ตอบจำนวนเลยค่ะ ก็คือ three ก็ให้เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ไม่เขียนเลข 3 นะคะ ไม่ให้เขียนเลข 3 นะ ให้เขียน three T H R E E นะคะ เพราะว่าคุณครูเคยให้ท่องแล้วนะคะ ตอบ three เนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ number four ข้อที่ 4 ค่ะ What color is the frog? ดูจากรูปภาพค่ะ เขาถามว่า the frog frog ก็คืออะไรคะ ก็คือกบนั่นเองใช่ไหมคะ นักเรียนรู้ดีนะคะ What color ถามหาอะไรคะ color ก็คือสีนั่นเองค่ะ What color is the frog? กบมันสีอะไรคะนักเรียน นักเรียนดูภาพ นักเรียนคิดว่ากบสีอะไรคะ อ่ะ ดูซิตัวไหนคือกบ นี่ไงนะคะ คนนี้คือกบค่ะ มันก็ต้องเป็น green ใช่ไหมคะ ตอบ green นั่นเอง เขียนคำว่า green ลงไปเลยค่ะ เห็นนะอ่ะโอเค G R E E N green นะคะ ต่อไป number five. What can the boy see? What can the boy see? นะคะ เด็กผู้ชายมองเห็นอะไร นักเรียนคิดว่าเด็กผู้ชายมองเห็นอะไรคะ มันคือตัวอะไรคะนักเรียน ฮะ มันคือตัวอะไรคะ ตุ๊กแกใช่ไหมคะ นี่เขาชี้ที่ตุ๊กแก นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเห็นตุ๊กแกนะคะ เพราะฉะนั้น ตุ๊กแกนะคะในภาษาอังกฤษก็คืออะไร มีใครรู้ไหมเอ่ย Gecko นะคะ มันคือ gecko ตุ๊กแกก็คือ gecko นั่นเองนะคะ gecko แปลว่าตุ๊กแกนะคะ <laughs> โอเคนะ เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับ part แรกนะคะ ต่อไป activity ที่ B นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ย look at the picture นะคะ ให้ดูที่รูปภาพเนาะ ให้นักเรียนดูที่รูปภาพ แล้วเขาก็ถามว่า how many animals are there นะคะ มีสัตว์อยู่กี่ตัวนะคะ Write one word on each line ให้เขียน 1 คำ ในแต่ละ เส้นนะคะ ในแต่ละที่เขาเว้นให้อะค่ะ โอเคไหม There are two example มี 2 ตัวอย่างค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ เรื่องนี้เป็นการเรื่องการใช้ there is there are นะคะ There is there are นะคะ There is กับ there are สองอันนี้นะคะมีความหมายแปลว่ามีค่ะ ถ้าคุณครูจะบอกว่าคุณครูมีสุนัขอยู่หนึ่งตัวครูถ้ามีหนึ่งอันเราจะใช้ there is นะคะ โอเคไหม เพราะว่า there is ใช้กับสิ่งที่เป็นเอกพจน์มีหนึ่งอัน แต่ถ้ามีหลายอันสองอันขึ้นไปค่ะ เราจะใช้ there are โอเคไหม แล้วถ้าเกิดว่าอะไรที่มันนับไม่ได้ ถือว่าเป็นเอกพจน์ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ there is นะคะ อะไรที่มันนับไม่ได้นะ อย่างเช่นน้ำอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่า orange juice อะไรพวกนี้นะคะ อะไรที่มันนับไม่ได้ หรือเงินอะไรพวกนี้ค่ะ ถือว่าเป็นคำนามที่นับไม่ได้ อะไรที่นับไม่ได้ให้ถือว่าเป็นคำนามที่เป็นเอกพจน์ โอเคนะคะ อ่ะ there is there are แปลว่ามีนะคะ There is there are แปลว่ามีนะ โอเคนะ ทีนี้นะคะ ให้พวกเราเลือก เห็นไหมวัวตัวเนี้ยนะคะ วัวตัวเนี้ยมีหนึ่งตัวใช่ไหมคะ นักเรียนเขาก็เลยใช้ there is ค่ะ นี่ เขาให้ there มาแล้วค่ะ there is เพราะว่ามีวัวหนึ่งตัวไงคะ there is one นะคะ มีหนึ่ง one ก็คือหนึ่ง there is one cow ก็คือมีวัว มีแปลเลยค่ะ มี วัวหนึ่งตัวนะคะ one cow ก็คือแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าก็คือ one cow ก็คือวัวหนึ่งตัวนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนค่ะดูสิ มีม้าสองตัวใช่ไหมคะ มีม้าสองตัวค่ะ ม้าก็คือ horse ใช่ไหมคะ อ่ะเขาก็เลยใช้ there are นะคะ เพราะว่าม้ามีอยู่ 2 ตัวไงคะนักเรียนคะ ม้ามี 2 ตัวใช้ there are ค่ะ There are two บอกจำนวนด้วยนะคะ There are two horses นะคะ ก็คือมีม้า 2 ตัว horses จาก horse เฉยๆเนี่ย ปกติ horse ลงท้ายด้วย e แต่ว่าม้าไม่ได้มีตัวเดียวค่ะ มันมีตั้ง 2 ตัว เพราะฉะนั้นต้องเติม s ด้วยนะคะ เข้าใจไหมนะคะ น่าจะเข้าใจเนาะ โอเค เดี๋ยวคุณครูพาทำเลยค่ะ มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูอันแรกค่ะ นักเรียนค่ะมองเห็นจีราฟกี่ตัว จีราฟกี่ตัวเอ่ยฮะจีราฟหนึ่งตัวใช่ไหมคะ มีหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเราจะใช้ there อะไรคะ There is นะคะ เติม is เลยค่ะเขามี there ให้แล้วนี่เห็นไหม There is แล้วก็ตามด้วยจำนวนค่ะ ก็คือ one ใช่ไหมคะ There is one giraffe นะคะ giraffe giraffe เสร็จแล้วนะคะโอเค ต่อไปอันที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ นี่คือฮิปโปใช่ไหมคะ hippopotamus นะคะ hippopotamus เดี๋ยวคุณครูจะพาเขียนแบบเต็ม นักเรียนจะบอกว่าฮิปโปเฉยๆก็ได้นะคะ ก็ไม่ผิดเหมือนกัน แต่ว่า hippopotamus น่าจะดีกว่านะคะ เอ๊ะโอเค นะคะ hippopotamus นะ There ใช้อะไรคะ มีตั้งสองตัวเลยค่ะ เราใช้ there ถ้ามีสองตัวเราใช้ there are นะคะ ถ้าหนึ่งตัว ถ้าหนึ่งตัวเราจะใช้ is แต่ถ้าสองตัวขึ้นไปเราจะใช้ are โอเคไหมคะ There are มีกี่ตัวคะ two T W O two ค่ะ There are two hippo นะคะ hippo เขียน hippo เฉยๆก็ได้ แต่ว่าต้องเติม s หรือ es ให้ครูด้วยนะคะ แต่ครูจะพาเขียนแบบเต็มนะคะ ก็คือ hippopotamus นะคะ hippopotamus tamus นะคะ เติม es เพราะว่าฮิปโปมีเนี่ย เห็นไหมคะ เพราะว่าฮิปโปมีอยู่ 2 ตัว hippopotamus นะคะ ตรงนี้ค่ะ hippopotamus โอเคนะ ใครไม่ทัน stop ไว้นะคะ โอเค อ้าวโอเคนะคะ ต่อไปค่ะนะคะ There are two hippopotamus เสร็จแล้วข้อถัดไปค่ะ number three มีลิงอยู่หนึ่งตัวใช่ไหมคะ ถ้ามีหนึ่งตัวเราก็เลยใช้ there is นั่นไง there is one monkey นะคะ monkey monkey ต้องเติม s ไหมคะ ไม่นะคะเพราะอะไรก็เพราะว่า monkey มีตัวเดียวไม่ต้องเติม s นะคะ โอเคนะ ต่อไป number four นะคะ งู งูตั้ง 3 ตัวเราต้องใช้ are สิคะ There are อะไรคะ 3 ค่ะ ก็คือ three T H R E E three three อะไรคะ three snake นะคะ three snakes เติม s ด้วยนะคะ เพราะว่า snake มีตั้ง 3 ตัวนะคะ มีตั้ง 3 ตัว ต่อไปค่ะ number five เสือค่ะ เสือ อ่ะ there มี 1 ตัวก็ใช้ there is ค่ะ there is one tiger นะคะไว้ tiger ไม่ต้องเติม s นะคะ เพราะว่ามี 1 ตัวนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ต่อมามาดู activity ที่ 4 นะคะ ตัวนี้นะคะ ให้พวกเราดูรูปภาพแล้วก็ตอบแล้วก็สะกดนะคะ โอเค อ่ะ มาดูกันนะคะ ตัวอย่างเขามีให้ ตัวนี้เป็นรูปไก่ใช่ไหมคะ ไก่ภาษาอังกฤษก็คือ chicken นะคะ chicken เนาะ chickens ก็คือไก่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็เลย C H I C K E N นะคะ chicken นะคะ เขียนลงไปนะคะ ต่อไปเรามาดูอันที่สองเป็นรูปอะไรคะ แมวหรือหมา แมวนั่นเองใช่ไหมคะ แมวก็คือ cat นะคะ cat ก็เป็นอะไรคะ สีเปลี่ยนสีปากกาดีกว่า C A แล้วก็ T cat นะคะ C A T cat นะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นรูปสุนัขใช่ไหมคะ สุนัขนะคะก็คือ dog นั่นเอง D O G dog นักเรียนทำอันไหนได้ นักเรียนก็เขียนก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะตัวนี้นะคะ ถ้านักเรียนไม่มั่นใจว่ามันคือตัวอะไรนะคะ มันอาจจะเหมือนไก่หรือเหมือนนกหรือเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะคะ เว้นไว้ก่อนก็ได้อ่ะมาดูกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็ดนะคะ เป็ดภาษาอังกฤษคืออะไรนะ เป็ดคืออะไรนะ เป็ดก็คือ duck นั่นเอง D U C K K มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่เขียนนะคะนะคะ ต่อไปค่ะตัวข้างล่างนะคะ แพะ แพะก็คือเราเจอกันมาแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็คือ goat นะคะ goat G O A T นะคะ นี่เสร็จแล้ว และอันสุดท้ายค่ะ มันมีตัว I ใช่ไหมคะ มันมีตัว I แล้วก็มีตัว D อะไรเอ่ย ตัวที่สองเป็นตัว I และลงท้ายด้วยตัว D ไก่หรือว่านก มันก็คือ bird ใช่ไหมคะ มันต้องเป็น bird B I R D bird นกนะคะ B I R D bird นก โอเค เสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะ ส่วนหน้าถัดไปนักเรียนค่ะ ตัวนี้นะคะ เอาไว้ให้นักเรียนเอามาส่งที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่ายังไงคุณครูจะพาเฉลย โอเคไหมคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ โอเค ถ้าใครไม่ทันก็ไป stop นะคะสำหรับรหัสวันนี้นะคะ ใครที่ดูคลิปเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนชื่อของนักเรียนนะคะ เป็นชื่อเล่นอย่างนี้นะคะคุณครูจะเขียนให้ดูนะ เหมือนของตรงไหนว่าตรงนี้ก็ได้เหมือนรหัสวันนี้นะคะ ใครที่ดูคลิปจบแล้วนะคะคุณครูก็เขียนชื่อของคุณครูค่ะ แตงโมนะคะ ขีดนะคะ hyphen นะ ไม่ต้อง underscore นะ hyphen ค่ะ แตงโม แล้วก็พิมพ์คำว่า yes นะคะ yes นะคะ Y E S yes โอเคไหมใครดูเสร็จแล้วให้พิมพ์ตัวนี้ โอเคนะคะ โอเค หวังว่านักเรียนจะได้รับชมคลิปทุกคน แล้วก็อย่าลืมส่งลงไลน์ด้วยนะคะ ว่านักเรียนชมแล้ว โอเคนะคะ That will be all for today. Talk to you later. Bye.